ฮัลโหล
What are you doing, shit, bitch? นะครับนี่คือรายการโซซากาเกมทีวีตอนนี้ก็อยู่ในแบบ Blackout สอง ของ irpg ที วี นั่นเองนะครับผม
มันเหมือนพูดอยู่คนเดียวทุกคนไม่เงียบ
ตอนนี้อยู่กับใครบ้างครับ
อยู่กับ
เดี๋ยวทุกคนทุกคนทุกคนเดี๋ยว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 นับหนึ่งสองสามแล้วทุกคนแนะนำตัวพร้อมกันนะโอเคหนึ่งสองสาม
แล้วมัน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
แล้วมันใครเป็นคนจากเกมวะ
ไหน
เอ๊
เอ๊
เกินไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้มันหมดอะไรอ่ะ
ข้าขอคำแนะนำ
โอ้อันนี้หมดยากสุดเลยเหรอ
อันนี้ยากสุด
ใช่ยากสุดเลยผมปรับไว้
เอ้ยผมพูดนะผมเป็นคนผมเป็นคน
ผมก็เป็นคนทำไม ผมก็เป็นคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เล่นยังไงวะ
โอ้อันนี้คือเหมือนซ่อนซ่อนไม่ให้คนอื่นไม่ให้คนที่ตามล่ารู้ว่าซ่อนอยู่ตรงไหน
ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับตัดไม้เร็ว creeper จะมาแล้วเราต้องรีบตัดไม้สร้างบ้านแล้วทำดาบไปฆ่ามัน
มันตัดไม่ได้อะ
เกี่ยวอะไรวะ
มันเกี่ยวอะไรด้วยมันไม่ใช่สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตัดยังไง
ฮะ
อ่ะ
เกมโหมดสองไม่ได้
ตัดเอา
คนเก่งได้จุดซ่อนเนียน
ตอนนี้แบบ have no idea about anything in my life เลยเนี่ย
อุ้ยตกใจ
อันนี้เป็นอะไรโอ้แปดนาทีเลยเหรอโอ้ยาว
กัน
อย่าตกใจอย่างนี้สิครับมันตกใจเฮ้ย
เสียงอะไร
เฮ้ย
ใ
ใช่ครับคือไม่นะครับผีอาจจะอยู่ข้างๆคุณก็ได้นะครับ จิตสัมผัส
ข้ามไปแต่
ข้างเหรอ
เจนสัมผัสได้ครับ
เลย
เจสัมผัสได้
เกสัมผัสได้
สัมผัสได้ถึงพลังงาน
กูไม่อยากให้เกสัมผัสนะบอกจริง
เกสัมผัส
เอาเกสัมผัส
เฟี้ยวเกสัมผัส
เกสัมผัสได้
เกสัมผัส
เฟี้ยวเกสัมผัส
นั่นก็คือพี่เฟี้ยวนี่เอง
โน
ต้อนรับสู่รายการเกอวดผี
แล้วเกจะเอาอะไรไปอวดผี
เอา
ก็เอาเก
เอา
ก็เอาเก
เอ็น
เกิดอะไรขึ้นแม่
กูก็คิดว่าดอกไม้อะ
นิวมามานี่เลยมามาอยู่ข้างๆกูมา
พี่ทูโดนเล่นแน่
อะไรวะเย้ย
ให้เดานะกูว่านิวเป็น
ไอ้สันนิว
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
คุณเดช
เดียวกับ
นิวกูน่าจะเห็นสิ
เนตสีขาวเอ้ยเนตสีขาว
สีขาว
สีเขียวโทษ
อ่ะ
เน็ตแหวน
อันนี้แล้วแล้วนี่แล้วแล้วนี่ยังไงต่อเนี่ย
พี่ก็
คือ
ต้องไปอ่ะ
จนกว่าจะเจออ่ะ
พี่อาร์มครับ
คือยังไงกูก็ต้องตายใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่จำเป็นต้องเดี๋ยวตัวรอดด้วยจนกว่าจะหมดตาพี่ถึงจะวิน
พี่อาร์มครับอยู่ไหน
อยู่บนหัวพ่อมึง
โคนนะ
นาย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 หินแถวนั้นแหละแล้วก็ฟาดหัวเลยหัวตัวเองนะ
ฟาดได้ฟาดไปแล้ว
หินหินหินแบบหินทยันบีเงี้ยหินบี
คือยังไงก็เห็นนะแต่กูเข้าไปหาเขาไม่ได้
หินทยันบี
หินบี
อาซึนะหายไปละ
ผ้าสิ้นไหมคนทอยตาหมีเล่นหวยผ้าสิ้นไหมคนทอยตาหมีเล่นหวยพอดีจากไหมเส้นจะย้อย
ว้าว ใหญ่แล้วกัน
อ่าไอ้นี่เว้ยคือเขาก็เรียกว่า
จริงนะหาพี่อาร์มไม่เจอเลยพี่อาร์มไม่หายไปแล้วอะ
เจ๊
กูวิน
ไปรอก่อน
รอรอ map ก่อนรอโชคร้าย
ดึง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 
เฮ้ยพี่ทูพี่ทูหวัดดี
หวัดดี
แล้วโอ้ยใจเย็น
เขาก็จี้จิบกระดูก
โอ้ รู้แล้ว
รู้
รู้เลยอ่ะรู้เลย
พี่อาร์ม
เอาเอาอย่าเพิ่งเดินไปอย่าเพิ่งเดินไป
Parkiller ตายแล้วนะครับ
ไม่ผมเดาอ่ะผมว่าพี่ทูเป็นแน่เลยวะ
รู้เลยว่าใคร
นี่ถามนายไม่ได้ยินเสียงอะไรตอนฉันตายเลยงั้นเหรอ
เจอเจอปุ๊บนี่ตายเลย
เอาง่ายๆตอนนี้พี่อาร์มพี่พี่เปีย
เฮ้ยทำไมมันมี creeper แล้วไงเนี่ยเสียงเบิร์ดบ้าอะไรกันวะเนี่ย
โอ้พี่ทูกำลังเดินเข้าไปในสิ่งก่อสร้าง
กูว่ากูตายแล้ว
ไอ้เอ้ยทำไมมึงต้องมาบอกด้วยแล้วปะ
Surprise motherfucker
เฮ้ย
เอาไว้อย่าเพิ่งเดินไปอย่าเพิ่ง
เราเองซึ่งนิววิ่งอยู่ซึ่งนิวก็ไม่น่าจะเป็น
ไม่ใช่
น่าจะเป็น
แล้ว
แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าใครเป็นพี่อาร์มกับพี่ฟิว
ได้กูไม่เข้าใจ
สังเกตนะว่าผมเป็นคนอยู่ในบทเรื่องนะครับ
มึงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมและไม่ใช่ผมและ
ชาลาเฮชาลา
ไอ้ยกูว่าพี่ฟิวอ่ะเชื่อกู
เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมึงไม่ต้องมาตอแหล
เสียงอย่างนั้น
เลย
พี่อาร์มแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสิ
ไม่ต้องมาตอแหลเลยนะเธอ
ได้จริงนะผม
มึงดูแชทดิเดียวมึงไม่อ่านแชทเหรอรันกายรันนี่กู
เอ้ยเอ้ยผมมีวิธีดู
นั่นกายรันของอีกคนหนึ่ง
สังเกตนะครับว่าผมเป็นคนที่พิมพ์ว่า run guys run นะครับเสร็จปุ๊บสามวินาทีต่อมาผมก็จะตาย
เฮ้ยหรือว่ามันมันเป็นการแก้แค้นของซูเปอร์ฮู
ซูเปอร์
ไอ้ผมรู้วิธีการเช็คแล้วว่าใครเป็นไอ้นี่เว้ย
ฮะ
เอ้ยจำได้ป่ะตอนที่นิวเป็นอ่ะเวลากด tab อะแม่งอยู่ที่หนึ่งตอนนี้พี่ฟิวอยู่ที่หนึ่งแสดงว่าพี่ฟิวเป็น
ใช่
บอกแล้วเดี๋ยวแม่งตอแหล
ไม่ใช่
แล้วตอน
ดูเสียงมาดิไม่ใช่
เอาไว้ตัวตอแหลด้วย
ตอแหลจริงอีดอก
อ้าว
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 แม่งพูดโกหกโดยหลุดเปล่าวะ
เหี้ยปวดเยี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยเยี่ยวเล่นแล้วเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับทุกคนถ้าเกิดว่าผมยังไม่ตายก็จะไม่มีใครตาย
ชื่อสีอะไรอ่ะ What the fuck? I'm back.
เอามาเลย
พี่ต่อยได้ไงเนี่ยเฮ้ย
คุณรีบช่วยหนูด้วย
โอ้ยอย่างนี้ก็เกลียดละ
เอาตอนที่เดิมได้ตอนที่เดิมได้โอเคไปหมดเลย
เฮ้ยอย่าบัง
ความเกลียด
เรา
ไอ้สัตว์บอกมา
เราจะหนีออกไปจากที่
เอ้าใครมันแอดเพื่อนมาตอนนี้วะเนี่ยเออยอมรับไปแล้วกัน
เออคือผม
แล้วก็มันต้องใช้ skill ตอแหลนะบอกชื่อคนแรกอะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ฉัน
ให้ผมเดานะว่า Parkiller อ่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องมาดูมันมีอะไร
ใช่เหรอไม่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  Parkiller เมื่อกี้พี่เจอเป็นไอ้นี่เป็นคน
ว่าพี่ฮูเลย
เป็นเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยใครเป็นพี่ทูเหรอ
ว่าฉันคือวิญญาณ
เดิน
ทรมาน
จะได้แล้ว
หลอกล้อนเธอมาตั้งนาน
ผมมักจะโดนหลอกหลอนคนแรกเสมอครับ
หลอกหลอนเนี่ยหลอนจริง
ฉันได้ตายไปจากใจ
หลอน
ๆฮะ
ว่าใครโดนโค้ดบาดอีกรอบหนึ่ง
โอ้ถ้าหาหาไม่เจอแล้วให้เลยห้าร้อย
ห้าร้อยพี่ทรู
ดิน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 
เออแต่ทำไม
ต่อไป
พี่อาร์มทำไมออกเข้าใหม่แล้วมันแบบมันเป็นความสามารถพิเศษอ่ะเดี๋ยวต้องมาดูคลิปอ่ะเดี๋ยวจะรู้เลย
โอ้
มันเป็นความเกลียดที่สุดยอดมาก
ตอนนี้ถ้าหาเจอให้เลยห้าร้อย
ปอนตามไหมตามมาตามมาปอน
พันกูเลยเอา
เอาไปพันเลยก็ได้
หาไม่เจอหรือเธอไม่มีอยู่ไหนกันวะ
อยู่ที่ที่
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ที่บอกว่าหาเจอให้พันหนึ่งนี่แสดงว่ามันไม่ควรที่จะถูกหาเจอใช่ไหม แสดงว่ามันใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมถ่าย screenshot ส่งไปไงพี่ไม่เจอ
ซ่อนลับ
กู
เฮ้ยเจ๊ก่อน
โอ้โห คนอยู่ข้าง
มาจากไหน
จบเกมพอดี
ตาย
What the fuck
คู่มึงหลุดจากคำสาปแล้วพี่ปลดคำสาปให้มึง
รู้จักคำสาปแล้วเย้
คนที่ชื่ออยู่ข้างบนสุดเป็น
กูบอก
เจ๊ไอ้ไม่ใช่
แล้วแล้วแล้วดูแถบแถบ
ไม่ครับค้างเลย
เอาค้าง
โอเคเดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันมันนานแล้ว
นี่นะครับคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วไว้เจอกันคลิป
กดไลค์กด subscribe ด้วย
ครับ